สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องทองพูนครับ กะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามให้กำลังใจ 10,000 Subscribe นะตอนนี้ครับ กะจังใดกะ ขอบคุณหลายๆครับที่ให้กำลังใจกันแล้วกะผมกะสิ พัฒนาปรับปรุงครับในการถ่ายทำคลิปในการ ดูแล ทองพูนแล้วก็ ทางบ้านเนาะครับเนาะว่ามีหยังขาดเหลือ ขาดตกบกพร่องอิหยังที่ผมสามารถช่วยเหลือได้ครับ ผมก็สิทำให้ดีที่สุดครับ ตอนนี้ก็ น้องทองพูนยังอยู่ในคอกเนาะครับแอลครับ ฮ้องแอวอยากลงครับแต่ว่าก็บ่ปล่อยเพิ่นเนาะครับเพราะว่ามันแดดร้อนครับตอนนี้แดดร้อนก็บ่ทัน ปล่อยครับเพราะว่าถ้าปล่อยเพิ่นเพิ่นก็แล่นออก ถนนครับ ก็สิไปย่างนำก้นเพิ่นก็คือสิบ่ไหวครับแดดแรงครับ ก็เลยขังเพิ่นไว้ก่อนครับแล้วก็ สิปรับปรุงคอกเพิ่นใหม่ครับสิเฮ็ดปิดรูปิดปล่อง หม้องใดที่เพิ่นสามารถตกสามารถ ลอดได้ก็สิ ปิดไว้ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง บ่ทันเฮ็ดเนาะครับเนาะให้ น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นพักผ่อนก่อนครับเพราะว่า ย้านเสียงตีตะปูมันไปรบกวนเพิ่นเนาะครับเนาะให้เพิ่น พักผ่อนเต็มที่ให้เพิ่นนอนตื่นก่อนจั่งค่อย เฮ็ดเนาะครับเนาะก็ยังพอมีเวลาอยู่ จั่งใดก็ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณในความ เมตตาในความ อนุเคราะห์กด ติดตามให้เป็นกำลังใจให้เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ กะ ฝาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ซอยกดติดตามให้กำลังใจกับช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งเด้อครับ สิมีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปให้ FC ได้ฟังได้ชมกันต่อไปครับขอบคุณครับ มาเด้อครับ พี่น้อง FC นั่งอยู่ใต้ต้นบกม่วงครับ ใต้ต้นบกม่วงก็กินบกม่วงนี่แหละครับนั่งอยู่กับหมก แอวลงคอครับ เอาหัวอาหารให้เพิ่นครับ ครับเดี๋ยว เฮาสิมา ซ่อมคอกให้ น้องทองพูนเนาะครับเนาะ ปิดปล่องให้เพิ่นครับ อ้าวโอ้ยเตาข้างก่อน เตาข้างก่อน อ่อนอ่อน อ่อนเก่งเก่ง
ต่อไปคนสิมันอยู่ทุ่งนาเบิดเนาะ
ตอนนี้ก็ได้ซ่อม คอก น้องทองพูนแล้วเนาะครับ ปิดหูปิดปองแล้ว แดด ลมตกแล้วครับปล่อยเพิ่นออกมา เลาะ มาเก็บ กินครับ
จำทางได้อยู่แต่ว่า
กินต้มบักม่วงเด้อค่ะ
จ้า แต่ว่ากันมากลางคืนเนี่ยเคยมาอยู่ ที่เพิ่นล่ำอยู่บ้านน้องคู่น่ะหลง
จะอยู่ใส่
กัน
จะอยู่ใส่
อยู่ในเมือง
ทองท่านมา ปลาหญ้าครับ มากินหญ้า ทองพูนยัง เก็บกินผักกระถินอยู่ครับ ผักกระถินใต้ขอกเนาะกินแล้วมันหล่นปองครับ แต่ตอนนี้ก็ปิดปองให้เพิ่นแล้วครับ อากาศดีครับอากาศดีครับยามมื้อแลงแดดอ่อนๆก็ได้เวลาให้เพิ่น ลงมารีแลกซ์ร่างกายครับมาหากิน ผักกินหญ้าเนาะให้มันอิ่ม คนก็สิได้เบิ่งได้นำครับแดดบ่ฮ้อนย่างตามได้ ถ้าแดดร้อนๆก็บ่ปล่อยครับเดี๋ยวสิหาอาหารมาตุนไว้ให้เพิ่นเนาะครับเนาะให้กินในคอกนั่นล่ะ สิให้ลงเป็นเวลาล่ะครับให้ลงเบิดมื้อบ่ได้หรอกครับตอนนี้แดดแห้งครับ ป้องกันฮีทสโตรกครับ เดี๋ยวสิเป็นฮีทสโตรกแพะหรือว่าฮีทสโตรกคน เฝ้าก็บ่จักดอกฮ้อนปานนี้ ขอบคุณทุกคำ แนะนำเนาะครับเนาะที่ให้คำแนะนำมาต่างๆนานาก็ สิเก็บมา ปรับปรุงครับ สำหรับไอ้ คนที่ทักมาว่า น้องอุ๋งอิงสิได้พักผ่อนบ่ FC มาหลายก็คือ ตอนนี้น้องตื่นแล้วครับ ก็ประมาณ4 โมง 5 โมงเนาะครับเนาะ5 โมงกว่า5 โมง น้องตื่นแล้วครับแล้วก็ FC บางคนเพิ่นมาบ่เห็นน้องเพิ่นก็ท่าครับ ถ้าให้น้องนอนเนาะครับเนาะแต่บางคนเพิ่นบ่ท่าเพิ่นก็กลับบ้านครับ แต่ว่าก็มีหลายคนครับที่เพิ่นมา รอบสองเนาะครับถ้าให้น้องตื่นค่อยมาครับ ก็บ่ต้องห่วงว่าน้องสิบ่ได้พักผ่อนเนาะครับเนาะก็ที่เห็นถ่ายคลิป ถ่ายรูปกับน้องก็คือว่าเวลาที่น้องยังบ่ทันนอนครับ เวลาที่น้องยังบ่นอน เวลาที่น้องอาบน้ำกินข้าว แล้วยังบ่ทันได้เข้าพักผ่อนครับคือเวลาที่ได้ถ่ายรูปกับ FC ครับถ่ายคลิปถ่ายหยังกับ FC เนาะครับเนาะ แต่ถ้าคือน้องพักผ่อนแล้ว FC เพิ่นก็ฮู้ครับเพิ่นสิบ่รบกวนน้องเลย FC ก็เป็นห่วงน้องครับบ่แม่นว่า เพิ่น อยากถ่ายรูปกับน้องก็ไปปลุกเอาน้องเนาะเพิ่นก็ฮู้ว่าน้องนอนเพิ่นก็บ่รบกวนครับ ก็บ่ต้องเป็นห่วงเรื่องการหลับการนอนของเพิ่นเนาะครับการพักผ่อนก็ ให้เพิ่นพักผ่อนเต็มที่อยู่แล้วครับ ที่เห็นคลิปเห็นหยังออกไปก็ บางเทื่ออาจสิอัพ บ่าย 2บ่าย 3ก็มันบ่แม่นว่า ถ่ายรูปน้องถ่ายคลิปน้องตอนบ่าย 2บ่าย 3เนาะครับมันถ่ายตอนเช้าแต่ว่ามันอัพช้าครับ อาจสิอัพบ่ได้หรือว่าโหลดบ่ขึ้น มันก็เลยได้ เวลาช้ากว่าตอนที่ถ่ายคลิปก็เป็น 2-3 ชั่วโมงพู้นล่ะครับ ถ้าเน็ตดีแน่ก็ เร็วครับครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็อัพได้แล้วครับ ก็ขอบคุณ FC ที่ตามมาให้กำลังใจจากช่อง พ่อเอกเนาะครับช่องแม่ติ๋มและก็ ช่องทางต่างๆครับที่ติดตามเข้ามาให้กำลังใจกับช่อง ทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิงเนาะครับให้กำลังใจกันตอนนี้ก็ได้ ยอด ซับ 12,000 แล้วครับ ดีใจหลายครับ ชั่วโมงการรับชมก็ครบแล้วครับแต่ว่า ช่องเปิดสร้างรายได้ ยังบ่อัพเนาะครับยังเปิดบ่ได้อยู่ตอนนี้ เป็นกำลังใจให้ แอดมินเด้อครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับ การติดตามกับฝากช่อง น้อยๆผู้อยู่เบื้องหลังผู้นี้เด้อครับให้กำลังใจกัน สำหรับแอปคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวติดตามกันอีกคลิป หน้าครับว่าสิเป็นจังไดมีเรื่องเล่าอีหยังสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ